ตอนนั้นเนี่ยมันมีเกิดเหตุการณ์ที่ตากใบเนี่ยก็คือเอ่อมีการสลายการชุมนุมเนาะแล้วก็จับ ผู้ชุมนุมเนี่ยนะฮะเพื่อจะส่งนั่งรถ ยี เอ็ม ซี เนี่ยส่งไปที่ ค่ายนะครับซึ่งห่างไกลหลายกิโลเมตรมากเลยทีนี้เขาโยน โยนพี่น้อง มุสลิมเนี่ยที่ถูกจับกุมเนี่ยขึ้นไปบนรถแล้วก็นอนทับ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 กันน้ำก็ไม่มีกินอาหารก็ไม่มีให้กินน้ำไม่มีให้ดื่มนอนอัดทับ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 กันเป็นชั้นของมนุษย์เนี่ยแล้วก็ขับรถไปหลายชั่วโมงสุดท้ายก็เลยมีขาดอากาศหายใจตายเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บ ทุพพลภาพพิกลพิการกันอีกหลายคน นะครับเรื่องนี้มันผ่านมาแล้วหลายปีและนี่คือประวัติศาสตร์บาดแผลของรัฐไทยนะครับ แต่จนถึงวันนี้ยังไม่มีการ บริหารจัดการเลยว่าใครจะเป็นคนทำผิดใครจะรับผิดชอบหรือแม้กระทั่งเอาความจริงออกมาซิว่าใครสั่งการอย่างไรเหตุการณ์เกิดแบบนี้ได้อย่างไรไม่มีเลย มันก็จะนำไปสู่อวัฒนธรรมพ้นผิดลอยนวลหรือ impunity แบบที่ประเทศไทยทำมาโดยตลอด ทุกวันนี้จับมือใครดมไม่ได้ทุกวันนี้พ้นผิดลอยนวลใครเป็นคนทำใครเป็นคนสั่งฆ่าไม่รู้แล้วปล่อยปล่อยไป เรื่องเนี้ยมันก็ หลายปีแล้วไม่ถึงไหน ในชั้นของกระบวนการยุติธรรมโดยการผ่านตำรวจอัยการและไปที่ศาลเนี่ยมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเท่าไหร่นัก นั้นพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นญาติ เป็นครอบครัวของผู้เสียหายผู้เสียชีวิต นะครับเขาก็เลยตัดสินใจว่าในเมื่อกระบวนการยุติธรรมในชั้นตำรวจอัยการมันไปไม่ถึงไหนเนี่ย ก็เขาก็เลยไปฟ้องคดีอาญาเอง นะครับคือคดีอาญาในประเทศไทยมันดำเนินการได้สองแบบแบบหนึ่งคือไปร้องทุกข์กล่าวโทษที่ตำรวจตำรวจส่งสำนวนไปให้อัยการอัยการสั่งฟ้องไปที่ศาลนะครับนี่แบบที่หนึ่งอีกแบบหนึ่งคือผู้เสียหายริเริ่มฟ้องคดีอาญาต่อศาลเอง ไอ้ช่องทางแรกมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นสักทีเนี่ยเขาก็เลยมาใช้ช่องทางนี้ก็คือผู้เสียหายฟ้องคดีอาญาต่อศาลเองซึ่งกว่าจะฟ้องได้ตอนนั้นก็ลุ้นมากนะครับว่าจะหมดอายุความแล้ว นะแต่โชคดีมากเลยว่าศาลตัดสินใจไต่สวนมูลฟ้องแล้วรับฟ้องทันเวลาทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นอีกศาลรับฟ้องไปแล้วเนี่ยก็มีจำเลยที่หนึ่งสองสามอะไรว่าไป นะคือจำเลยเนี่ยจะต้องมาขึ้นศาล นะครับ ภายในเดือนเนี้ยกลางช่วงกลางเดือนเนี้ยนะถ้าไม่มามันจะขาด มันจะขาดอายุความ นะ มันจะขาดอายุความ
ถ้าไม่มา
ถ้าไม่มาขึ้นศาลทำให้คดีนะถ้าขาดอายุความหมายความว่าคดีนี้ก็จบ
ถ้าเขาไม่มา อืม
มันก็จะกลายเป็นประวัติศาสตร์บาดแผลอีกอันหนึ่งของประเทศไทยที่เห็นไหม ดำเนินกระบวนการยุติธรรมแล้วแพ้เทคนิคแพ้ฟาวอีกแล้ว นะทีนี้จำเลยสำคัญคนหนึ่งก็คือ พลเอกพิศาลวัฒนวงษ์คีรีซึ่งยศในขณะนั้นเนี่ยท่านเป็นพลโทท่านเป็นแม่ทัพภาคที่สี่คนรับผิดชอบเหตุการณ์นี้โดยตรงอะ
อืม
นะครับแล้วบังเอิญว่าวันนี้ท่านมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทย เป็นลำดับบัญชีรายชื่อเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยแล้วท่านก็นั่งอยู่ในกรรมาธิการความมั่นคงด้วย นะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ย รูปพรรณสันฐานตัวตนปรากฏชัดเจนอะว่าไม่ใช่ nobody ที่ต้องไปตามหาว่าหายตัวไปไหนถูกไหมคือท่านเป็นผู้แทนราษฎรท่านคงมาประชุมสภามาประชุมกมธ.เป็นเรื่องปกติแน่นอน ก็เลยมีการเรียกร้องบอกว่าถ้าอย่างเนี้ยขอจำเลยสักคนจำเลยมีหลายคนนะมีอดีตแม่ทัพภาคสี่ท่านนี้แล้วก็มีทหารอีกเต็มไปหมด เนี่ยขอสักคนเนี่ยไปขึ้นศาลเพื่อให้คดีมันเดินต่อ ซึ่งใครผิดใครถูกยังไม่รู้ อาจจะยกฟ้องก็ได้หรืออาจจะไม่ผิดก็ได้หรืออาจจะคนอื่นผิดระดับแม่ทัพภาคเป็นระดับนโยบายไม่ผิดก็ได้ยังไม่มีใครรู้เพราะมันเป็นกระบวนการยุติธรรมกว่าศาลจะตัดสินอีกตั้งสามศาล
อืม
แต่ถ้าเล่นไม่ไปกันเลยเนี่ยมันจบตั้งแต่วันนี้ไงมันไม่มีโอกาสพิสูจน์ผ่านกระบวนการยุติธรรมเลย แล้วลองเอาหัวจิตหัวใจของญาติผู้เสียหายสิครับ ตั้งกี่คนนะที่ที่ถูกนอนทับกันตายและเสียชีวิตบาดเจ็บพิการจำนวนมากนะยังไม่นับรวมว่าความ เจ็บปวดความแค้นคับแค้นนะมันฝังใจอยู่ในกับพี่น้อง สามจังหวัดอะ
อืม
แบบเนี้ยแล้วแล้วจะไม่ไม่ให้กระบวนการยุติธรรมในคดีนี้มันเดินได้อย่างไร นะก็เลยมีสสหลายคนซึ่งอยู่ส่วนใหญ่รับผิดชอบในพื้นที่ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เรียกร้องกันของพรรคประชาชนก็คุณรอมฎอนปันจอแล้วก็พรรคประชาชาติโดยคุณกมลศักดิ์ลีวะเมาะนะครับซึ่งเป็นประธานกรรมาธิการกฎหมายด้วย ก็ ออกมาแถลงข่าวอะไรต่างๆมาเรียกร้องบอกว่าเฮ้ย ขอให้จำเลยไปศาลหน่อย แล้วจำเลยที่คนรู้จักมากที่สุดจำเลยที่เห็นหน้าค่าตามากที่สุด ก็อยู่ในสภา
อืม
คือ
ออกทีวีเกือบทุกวันอยู่แล้ว
พลเอกพิศาลวัฒนวงษ์คีรี
อืม
นะฮะก็ ไปหน่อยทีนี้พอเป็นสส วันนี้ผมเปิดทีวีดูประชุมสภาเนาะผมว่าผมว่ามีความเข้าใจผิดกันหลายคนนะ ด้วยความเคารพนะท่านประธานรัฐสภาผมว่าท่านประธานรัฐสภาก็เข้าใจรัฐธรรมนูญตรงนี้ผิดอาจจะลืม พี่อดิศรเพียงเกตก็อภิปรายประเด็นนี้ด้วยอันนี้ท่านก็เข้าใจผิดผิดตรงไหนอ่ะเอาละครับมาไล่เรียงกันนะคุณบัว รัฐธรรมนูญเนี่ยเขาให้เอกสิทธิ์และความคุ้มกันแก่สสเอาไว้ เอกสิทธิ์คือสิ่งที่คุณทำทำได้โดยไม่ผิด ความคุ้มกันคือสิ่งที่คุณทำเนี่ยเขาจะมาคุ้มกันคุณว่ายังไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการ ในคดี นะครับ เอกสิทธิ์ของสสมีคือในการอภิปรายในสภาจะไม่ถูกฟ้องร้องเว้นแต่การอภิปรายนั้นมีการถ่ายทอดสด ซึ่งเอกสิทธิ์ข้อนี้หลังๆก็เลอะเทอะแล้วนะ
อืม
เพราะมันถ่ายทอดสดทุกครั้งไง
อืม
แล้วกูก็ถูกฟ้องได้ทุกครั้งแหละที่คนเคยสงสัยอ้าวทำไมโรมอภิปรายคนนั้นคนนี้อภิปรายแล้วโดนฟ้องคือมันมีเอกสิทธิ์ในการไม่ถูกฟ้องเลยนะพูดอะไรก็ได้ไม่มีวันโดนฟ้องนะ เพราะต้องการให้สสอิสระในการทำหน้าที่อย่างเต็มที่ แต่ปรากฏว่าบอกว่าเอกสิทธิ์นี้ไม่ใช้ถ้ากล่าวพาดพิงบุคคลภายนอกหรือผ่านการถ่ายทอดสด
อืม
เอ้ามันก็ถ่ายทอดทุกครั้งอ่ะมีครั้งไหนไม่ถ่ายทอดบ้าง
เราจะทำเป็นความวงปิดได้ยังไงมันก็เป็นสิ่งที่ประชาชนเขาอยากรู้เออ
อ่าเห็นไหมอ่าอ่าอ่าอันละแต่ตัวบทรัฐธรรมนูญเป็นอย่างนี้นี่คือเรื่องเอกสิทธิ์ส่วนความคุ้มกันคืออะไรความคุ้มกันคือคุ้มกันจากการเข้าสู่กระบวนการพิจารณาในคดีอาญานะครับทีนี้คดีอาญาเนี่ยมันคุ้มกันเนี่ยมันมีสองท่อนท่อนแรกเป็นผู้ต้องหาสสเป็นผู้ต้องหาผู้ต้องหาหมายความว่าอะไรอยู่ในชั้นตำรวจอยู่ในชั้นอัยการนะครับยังไม่ถูกส่งฟ้องไปที่ศาล
อืม
อันนี้เราเรียกว่าผู้ต้องหากับอีกท่อนหนึ่งคือเป็นจำเลยจำเลยนี่คือถูกฟ้องในศาลเรียบร้อยแล้วนะครับท่อนแรกที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยรัฐธรรมนูญไทยแต่ไหนแต่ไรมาให้ความคุ้มกันสสเต็มพิกัดเลยเต็มพิกัดชนิดที่เรียกว่าอะไรครับถ้าคุณถูกตั้งข้อกล่าวหาอะไรต่างๆคุณถูกตำรวจออกหมายเรียกอะไรไปต่างๆถ้าอยู่ในระหว่างสมัยประชุมไม่ต้องไปเว้นแต่สภามีมติให้ไป
อืม
ซึ่งแนวธรรมเนียมปฏิบัติที่ผ่านมาสภาจะไม่ให้ไปนะครับสภาจะไม่ให้ไปก็จะให้ความคุ้มกันไว้ในสมัยประชุมว่าคุณไม่ต้องไปหาพนักงานสอบสวนไม่ต้องไปหาตำรวจไม่ต้องไปหาอัยการนะทำไมถึงเป็นแบบนี้ครับเพราะว่าเรากังวลกันว่าอำนาจของฝ่ายบริหารจะไปแกล้งสสสมมุติคุณเป็นนายกคุณเป็นรัฐมนตรีคุณไปสั่งตำรวจเอ้ยจับไอ้ฝ่ายค้านเลยตั้งข้อหาฝ่ายค้านแล้วเอามันไปขึ้นศาลเอ้ยเอามันไปไปโรงพักเอามันไปสอบสวนหรือควบคุมตัวมันไว้ชั่วคราวอ้าวมันมาโหวตไม่ได้ไง
อืม
เห็นไหมดังนั้นเขาก็กลัวว่าอำนาจฝ่ายบริหารจะสั่งการเข้าไปในกระบวนการยุติธรรมชั้นต้นเนี่ยเพื่อไปแกล้งฝ่ายตรงข้ามดังนั้นรัฐธรรมนูญมันถึงมีความคุ้มกันอันนี้ให้สสมาทุกทุกสมัยแต่เฉพาะตอนที่คุณเป็นผู้ต้องหาเท่านั้นแต่ถ้าเป็นจำเลยล่ะถ้าเป็นจำเลยยังคุ้มกันอยู่ไหมจำเลยหมายว่าโดนฟ้องศาลแล้วนะ
อืม
ยังคุ้มกันอยู่ไหมคำตอบเป็นแบบนี้ครับผมเอารัฐธรรมนูญสามฉบับสุดท้ายสี่สิบและห้าสิบนี่คุ้มกันเด็ดขาดมากเขียนถึงขนาดว่าถ้าจำเลยถ้าสสกลายเป็นจำเลยเนี่ยห้ามไม่ให้ศาลพิจารณาคดีนั้น
อืม
เว้นแต่เป็นคดีเรื่องเลือกตั้งคดีทุจริตคอร์รัปชันผิดกฎหมายปปชอะไรพวกนี้ว่าไปทุจริตต่อรัฐเนี่ยอันนี้ว่าไปอันนี้ดำเนินคดีได้แต่ถ้าเป็นคดีหมูหมากาไก่นี่นะลักวิ่งชิงปล้นหมิ่นประมงหมิ่นประมาทเนี่ยเขาบอกห้ามดำเนินคดีในระหว่างที่เขาเป็นสสนะครับนี่สี่สิบ ห้าสิบเขียนแบบนี้แต่พอมาหกสิบมันเปลี่ยนใหม่ครับหกสิบเนี่ยความคุ้มกันในชั้นตอนเป็นผู้ต้องหายังเต็มที่เหมือนเดิมไปไม่ได้เว้นแต่สภามีมติให้ไปแต่พอเป็นจำเลยเนี่ยคราวนี้พอเป็นหกสิบมันคุ้มกันหลวมกว่าเดิม เพราะอะไรครับเพราะรัฐธรรมนูญหกสิบวางหลักเอาไว้ว่าจำเลยเวลาจะพิจารณาคดีในศาลเนี่ย ถ้ามันไม่มีจำเลยอ่ะมันพิจารณาไม่ได้
อืม
มันการต้องพิจารณาคดีการต้องมีจำเลยอยู่นะครับเพื่อสร้างหลักประกันให้กับจำเลยเขา นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดไปห้ามบอกว่าศาลห้ามพิจารณาคดีที่สสเป็นจำเลยเลยเนี่ยโอ้โหอย่างนี้คดีแม่เต็มเลยไม่ต้องทำอะไรละใครค้าความใครเป็นคู่ความใครเป็นโจทก์ฟ้องสสนี่ไอ้นี่ซวยแน่เลยเพราะว่าแม่งได้รับความคุ้มกันยาวเลยสี่ปี
อืม
นะดังนั้นหกสิบเขาเลยดึงให้หลวมลงเขาเปลี่ยนมาใช้คำนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านให้ฟังหนึ่งสองห้าวรรคสี่ในกรณีที่มีการฟ้องสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภาในคดีอาญาไม่ว่าจะได้ฟ้องนอกหรือในสมัยประชุมศาลจะพิจารณาคดีนั้นในระหว่างสมัยประชุมก็ได้ แต่ต้องไม่เป็นการขัดขวางต่อการที่สมาชิกผู้นั้นจะมาประชุมสภา หนึ่งสองห้า วรรคสี่เขียนแบบนี้หมายความว่าถ้าสสถูกฟ้องเป็นจำเลยในคดีอาญา ศาลเดินเรื่องพิจารณาต่อได้นะ
อืม
แม้ว่าจะอยู่ในสมัยประชุม เพียงแต่ว่าห้ามขัดขวางไม่ให้สสไปสภาสสไปสภาวันไหนอ่ะ พุธ
อืม
พฤหัส อาจจะมีนิดๆหน่อยๆวันอื่นประชุมกรรมาธิการ ดังนั้นจันทร์อังคารเนี่ยได้แน่นอน
อืม มันก็ต้องมีสักวันหนึ่งแหละที่ต้องว่างบ้างอืม
นะฮะ จันทร์อังคารเนี่ย ศาลเดินหน้านัดจันทร์อังคารก็ได้
อืม
เห็นไหม พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ มาตราหนึ่งสองห้าเนี่ยมันมันผ่อนหลักความคุ้มกันของสสในในกรณีเป็นจำเลยในคดีอาญาลงไปมันไม่เหมือนสี่สิบ ห้าสิบที่ห้ามเด็ดขาดเลย ดังนั้นพอหกสิบมันเป็นแบบเนี้ยหนึ่งสองห้า วรรคสี่มันเขียนแบบเนี้ยวันนี้ที่พูดกันในสภาในประเด็นของพลเอกพิศาลวัฒนวงษ์คีรีเนี่ยผมว่าเข้าใจกันผิดเยอะเลย
อืม
ผมได้ฟังและอ่านจากข่าว พี่ตุ๊อดิศรเพียงเกตบอกว่าเฮ้ยไม่ไม่ได้ทั้งนั้นแหละไม่ว่ายังไงเขาต้องมาขออนุญาตสภาซึ่งแต่ไหนแต่ไรสภาไม่เคยอนุญาตให้ไปต้องไปพ้นนอกสมัยประชุมก่อน อันนี้ไม่ใช่นะครับ สิ่งที่คุณอดิศรพูดมาใช่ฮะเฉพาะตอนเป็นผู้ต้องหา ผมเนี่ยเคยเป็นมาคุณโบ๊ทตอนนั้นเป็นไอ้คดีแฟลชม็อบเนี่ยแหละตอนนั้นยังเป็นสสอยู่ ตำรวจก็มีหมายมา ว่าเรียกให้ผมไปเนี่ยแล้วก็ส่งมาที่สภาสภาก็เลยมีมติบอกไม่ให้ไปผมบอกเอ้ยผมไปได้นะไม่มีปัญหาเขาบอกไม่มีต่อให้คุณอยากไปคุณก็เขาก็ไม่ให้ไป
อืม
สภาก็มีมติไม่ให้ไปเพราะตอนนั้นผมเป็นผู้ต้องหา แต่รอบเนี้ย ที่พลพลเอกพิศาลวัฒนวงษ์คีรีกำลังถูกดำเนินอยู่เนี่ยแกเป็นจำเลยแล้ว
อยู่ในชั้นศาลแล้ว
อยู่ในชั้นศาลแล้วซึ่งหนึ่งสองห้าวรรคสี่บอกว่า ศาลดำเนินคดีได้เลยเว้นแต่อย่าไปดำเนินคดีในวันที่เขาต้องไปประชุมละกัน
อืม
ซึ่งวันวันวันที่ไม่มีประชุมแหละคือจันทร์อังคารไง ดังนั้นวันนี้ที่พูดในสภาเข้าใจกันผิดเยอะเลยมันไม่ใช่มาขออนุญาตสภานะวันนี้ที่คุยกันเนี่ยไม่ใช่ขออนุญาต ท่านประธานสภาหรือมติที่ประชุมสภาให้ส่งพลเอกพิศาล วัฒนวงษ์คีรีไปเป็นจำเลยในศาลไม่ใช่นะมันไม่ต้องขอแล้ว
อืม
หนึ่งสองห้าวรรคสี่บอกศาลเดินหน้าได้เลยไม่ต้องมีหมายมีเหมยอะไรส่งมาที่สภาด้วยไม่ต้องเดินหน้าได้เลยครับ เพียงแต่ตอนนี้พลเอกพิศาลอยู่ไหนไม่รู้ เท่านั้นเอง
อืม
ใช่ไหมวันนี้ผมเห็นท่านอาจารย์วันนอร์ท่านประธานก็พูดบอกว่ายังไม่มีหนังสือมาที่สภามันไม่ต้องมีหนังสือแล้วครับ ถ้าชั้นตำรวจชั้นอัยการเนี่ยต้องมี
เออ
เหมือนที่ผมเคยโดนอ่ะเนี่ยเขาจะส่งมาที่สภามีเพราะเป็นผู้ต้องหา แต่พอเป็นจำเลยเนี่ยไม่ต้องมีหนังสือขออนุญาต สภาแล้วครับศาลเนี่ยหนึ่งสองห้าวรรคสี่มันเขียนชัดยิ่งกว่าชัดอ่ะ เขาบอกว่าศาลจะพิจารณาคดีนั้นในระหว่างสมัยประชุมก็ได้ แต่ต้องไม่ขัดขวาง สมาชิกในการมาประชุมสภา ดังนั้นผมก็เลยงงกันว่าวันนี้คุยในสภาคุยเรื่องอะไรวะเข้าใจกันผิดหมดเลยคิดว่าพลเอกพิศาลยังเป็นผู้ต้องหาไม่ใช่ฮะวันนี้พลเอกพิศาลเป็นจำเลยแล้วไม่ต้องมานั่งเถียงกันแล้วว่ามาขออนุญาตสภาทำหนังสือถึงท่านประธานไม่มี ศาลเนี่ยออกถ้าถ้าท่านถึงวันนัดไม่มานะ
อืม
ศาลก็ต้องออกหมายเรียกออกหมายจับถูกไหมแล้วก็ต้องไปตามตัวมาให้ได้ในการขึ้นศาล
อืม อืม
อืม
คือ ทำไมฟังแล้วมันดูหมดหวังจังอาจารย์คือแม้แม้แต่แบบประธานสภาหรือว่าคนที่อยู่ในสภาเนี่ยยังยังไม่เข้าใจ ในในในรายละเอียดแบบนี้แล้ว
คือผมว่าวันนี้ไม่รู้เออเลยนะผมนั่งดูเอ๊ะทำไมไม่มีใครกระทุ้งถามอะไรกันเรื่องนี้หรือว่าหรือว่าลืมเปิดมาตรานี้ดูกันเนาะครับเอ่อจริงๆคนที่ผมฟังแล้วอภิปรายแล้วเอ่อเข้าเข้ารูปเข้ารอยถูกเป๊ะเลยก็คือเนี่ยพี่กมลศักดิ์ลีวาเมาะเนี่ยพรรคประชาชาติแกก็พูดชัดแกบอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับประธาน
อืม
ไม่ต้องมาขอดุลพินิจประธานไม่ต้องมาถามที่ประชุมสภาด้วยว่าจะส่งตัวไม่ส่งเพราะเรื่องนี้ศาลเดินได้เลยหนึ่งสองห้าวรรคสี่เขียนอย่างนี้
อืม
เพียงแต่อยู่ที่ว่าจำเลยอยู่ไหนอ่ะจำเลยจะไปเปล่าจำเลยจะหนีคดีหรือเปล่า
อืม
มันอยู่ที่ตรงเนี้ย ซึ่ง มันไม่ต้องมาคุยในสภาในลักษณะขอตัวพลเอกพิศาลก็ได้แต่นี่คือทั้งสังคมครับ ทั้งสังคมต้องกดดันไปที่พลเอกพิศาลวัฒนวงษ์คีรีว่าท่านไปขึ้นศาลเถอะ ท่านเป็นจำเลยในคดีท่านไปขึ้นศาลเถอะไม่ได้บอกว่าท่านผิดแต่ท่านไปขึ้นเพื่อให้คดีนี้มันเดินต่อบางทีศาลอาจจะยกฟ้องท่านก็ได้
อืม
แต่ถ้าหายไปเลยแบบเนี้ยมันทำให้ ผมพูดจริงๆอ่ะเหยื่อผู้เสียหายเขาถูก ถูกทำร้ายซ้ำสองอ่ะผ่านกระบวนการยุติธรรมอ่ะ
เขาอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเทคนิค
อ่าคือคือเขาเขาสูญเสีย
อืม
ญาติสูญเสียพี่น้องสูญเสียครอบครัวไปแล้วจากเหตุการณ์ตากใบแล้วถ้าเกิดคดีนี้จบด้วยวิธีเทคนิคแบบนี้นะ โอ้โหนี่คือเหยียบเขาซ้ำสองนะ
อืม
ผ่านกระบวนการยุติธรรมผ่านเทคนิคทางกฎหมาย
อืม เฮ้ยฟังแล้วมันน่าเศร้าจังเลยนะอาจารย์
อ่า
ถ้ากลายเป็นสุดท้ายมันไปอยู่ที่เจตนาของของ
แล้วจริงๆกระทุ้งวันเนี้ยที่กระต้องกระทุ้งให้ถูกไม่ได้ไปทุไปกระทุ้งอาจารย์วันนอร์ในฐานะประธาน เพราะประธานไม่มีอำนาจในการบอกอะไรเรื่องนี้ศาลเดินเองได้เลย ถูกไหมมันไม่ต้องส่งตัววันนี้กระทุ้งอาจารย์วันนอร์ผิดที่ต้องกระทุ้งเนี่ยต้องกระทุ้งหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
อืม
ต้องสั่งให้สสพรรคเพื่อไทย
ของตัวเอง
ของตัวเอง ไปขึ้นศาล ไม่งั้นพรรคเพื่อไทยเสียหายนะครับ
เออ มันก็จะเป็น ใช้เทคคือคือเขาจะไม่ได้มองเป็นตัวบุคคลด้วยที่อาจารย์กำลังจะบอกใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้เขาก็อยู่ในนามพรรคด้วย
อ่า ครับ เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เออ
ตอนนั้นพลเอกพิศาลในยศเองนะพลโทพิศาล วัฒนวงษ์คีรีเป็นแม่ทัพภาคสี่ นะครับรัฐบาลนั้นคือรัฐบาลไทยรักไทย
อืม
แล้วมาวันนี้เป็นเพื่อไทยก็รับพลพลเอกพิศาลมาเป็นปาร์ตี้ลิสต์ลำดับสูงๆด้วยได้เป็นสส
อืม คุณรู้สึกยังไงบ้างพอได้ยินแบบนี้คอมเมนต์เข้ามาหน่อยว่ารู้สึกอย่างไรบ้างคุณจะเห็นภาพนะครับทางหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ประชุมกันภายในเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับก็หรือว่าช่วยกันทวงหรือว่าช่วยกันเรียกร้องกันนะครับให้ทางหัวหน้าพรรคเพื่อไทยมีการตัดสินใจเรื่องนี้ออกมาเป็นสาธารณะสักนิดหนึ่ง
จริงๆบรรดาญาติผู้เสียหายหรือ เอ็น จี โอ ที่เข้าไปช่วยทำคดีเนี่ย ผมว่าไม่ไม่ใช่ทำหนังสือมา ขอให้ประธานส่งตัวนะมันคนละเรื่องละ
อืม
เขาเป็นจำเลยแล้วเขาไม่ใช่ผู้ต้องหาไม่ต้องขอให้ประธานส่งตัวแต่ที่คุณจะไปเรียกร้องกดดันเนี่ยผมว่าต้องไปกดดันที่หัวหน้าพรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกในสังกัดพรรคของคุณและเป็นสสเนี่ย
อืม
และเป็นจำเลยคนสำคัญในคดีเนี่ย
อืม
ช่วยไปศาลหน่อย
อืม